ตัวช่วยที่ทำให้การนั่งสมาธิเพลิดเพลิน พร้อมบอกผลแบบ realtime เอามั้ยลองไมค์ ช่วงนี้นะครับมันก็จะอินกับการนั่งสมาธิเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าไมค์นั่งสมาธิเนี่ยมา 3 เดือนกว่าแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งไมค์เคยทำคลิปการเริ่มต้นนั่งสมาธิแบบง่ายๆ แล้วก็ 53 ข้อดีการนั่งสมาธิไปแล้วนะครับ ก็ใครเนี่ยยังไม่เคยดูก็เดี๋ยวไมค์นะครับใส่ลิงก์ไว้ในคลิปนี้นะ แต่ใครนะครับที่ไม่อยากนั่งสมาธิคนเดียว ไมค์ก็จะทำคลิปการนั่งสมาธิเป็นเพื่อนไว้แล้ว ก็มานั่งสมาธิก่อนนอนด้วยกันนะครับ การนั่งสมาธิแรกๆเนี่ยอาจจะแบบมีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่ามันจะดีไหมครับ ถ้าเรามีตัวช่วยที่สามารถบอกผลแบบ realtime ด้วยเสียงได้ว่า ตอนนี้ความคิดเราฟุ้งซ่านอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปดู gadget ตัว Muse กันนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาด gadget ตัวต่อไป หรือว่าวิธีการดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว เรื่องสูง เรื่องผิวกระจ่างใสนะครับ ก็กด SUBSCRIBE สั่นกระดิ่งรอได้เลยนะครับ ถ้ากด SUBSCRIBE แล้วมารู้จักเจ้าตัว Muse กันดีกว่าครับ ตัว Muse ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ตัวจับคลื่นสมองครับ บอกผลเราแบบ realtime ด้วยเสียงเลย ก็เป็นตัวที่บอกได้ทั้งระบบประสาทหัวใจลมหายใจท่านั่งครับ ตัวนี้นะครับก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 7 จุด คือมีด้านหน้าเนี่ย 5 จุดและด้านข้างนะครับฝั่งหูนะครับอีกอย่างละ 1 จุดรวมเป็น 7 จุดครับ ตัวนี้นะครับชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง 10 ชั่วโมงเลย แล้วก็ใช้สาย Micro USB ในการชาร์จครับ อย่างแรกนะครับให้เราเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Muse ขึ้นมานะครับ ทีนี้ต่อมาครับให้เราเนี่ยเปิดเครื่อง Muse ครับตรงนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับบลูทูธในแอปพลิเคชันได้เลยครับมุมบนซ้ายนี่พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราเอาตัว Muse เนี่ยมาใส่บริเวณที่หน้าผากครับ โดยที่ให้เซ็นเซอร์ทุกตัวเนี่ยแนบกับเนื้อเรามากที่สุดนะครับ คือถ้าเกิดผู้หญิงครับให้รวบผมตึงแล้วก็เว้นตรงนี้ไว้นะครับ ให้บริเวณเซ็นเซอร์เนี่ยแนบกับหนังตรงหูตรงนี้ แล้วก็แนบกับบริเวณหน้าผากครับ เพื่อให้บอกผลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ จริงๆ ตัวนี้ก็สามารถปรับความแน่นได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ผมเป็นไงบ้าง โอเค <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะมีโปรแกรมที่เรียกได้ว่าฝึกฝนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบประสาท หัวใจ posture ท่านั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบลมหายใจของเรานะครับ แต่ในครั้งนี้ไม่ขอเน้นไปที่ส่วนของการนั่งสมาธิแล้วกันเนาะ ก็ก่อนเริ่มนะครับเขาจะให้เราเลือกเลยครับว่าเราเนี่ยนั่งกี่นาทีโดยที่มีตั้งแต่ 1 นาที ยาวไปจนถึง 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้ไม่ขอเลือก 5 นาทีก่อนเนาะ ต่อมาครับในเรื่องของเสียงครับเขาจะมีให้เราเลือกแบบเสียงทะเลนะครับ เสียงฝนตก เสียงทะเลทราย เสียงวิวเมือง หรือว่าเสียงแบบเขาเรียกว่าแสงเหนือเลยนะ ก็เวลาเรานั่งหลับตาไปใช่ไหมครับได้ยินเสียงเพลงมาปุ๊บก็จะมีเสียงเหมือนเราอยู่แบบในบรรยากาศนั้นๆเลยนะครับ แต่ไม้นะครับก็คือชอบเลือกเสียงที่อยู่ในป่าครับแบบฝนตกมากเลย เพราะว่าเวลาแบบเงียบใช่ไหมครับก็จะมีเสียงนกร้องจิบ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 แล้วก็แบบมีเสียงฝนตกนะครับบรรยากาศคือเหมือนให้เราอยู่ในป่าจริงๆเลยครับซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะใส่หูฟังเพื่อให้เราอินกับบรรยากาศนั้นจริงๆใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้ไม้ขอไม่ใส่ละกันเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ยินเสียงไปพร้อมๆกับไม้นะครับอ่ะแล้วเราก็มากดปุ่มสตาร์ทกันนะครับก็หลังจากที่เราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับให้เราแบบทำตัวนิ่งๆเลยครับเพื่อให้เซ็นเซอร์ทั้ง 7 จุด พร้อมทำงานครับ
For this calibration, find a comfortable position and close your eyes.
Take a deep breath. Ready? Place your attention on your breath now.
สตาร์ทปุ๊บนะครับให้เราเนี่ยก็เริ่มนั่งสมาธิครับจะเริ่มมีเสียงฝนตกหรือว่ามีเสียงฟ้าร้องนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราจิตฟุ้งซ่านเนี่ยก็จะมีเสียงฝนตกหนักฟ้าร้องครับแบบนี้ แต่พอเราดึงความคิดกลับมาได้นะครับฟุ้งซ่านน้อยลงเนี่ยฝนก็จะเริ่มซาลงครับ แล้วก็เริ่มสงบมากยิ่งขึ้นครับ พอความคิดเรานิ่งพอจิตเรานิ่งนะครับก็จะเริ่มมีเสียงนกร้องมาแบบจิ๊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 บครับ แต่พอความคิดเราไม่ฟุ้งซ่านจิตเรานิ่งมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับก็จะไม่มีเสียงฝนเลยครับเสียงเงียบกริบเลยพร้อมกับเสียงนกร้องหลายๆตัวติดต่อกันเลยครับ ประมาณนี้ซึ่งหลังจากที่เรานั่งสมาธิเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะมีผลออกมาเป็นกราฟครับแล้วก็เป็นคลื่นสมองเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของพอยต์ต่างๆที่ได้มานะครับซึ่งนกครับจะได้มาต่อเมื่อเรามีความคิดที่นิ่งแล้วก็จิตที่นิ่งมากยิ่งขึ้นครับถ้าเกิดจิตนิ่งปุ๊บนกร้อง1ครั้งก็คือได้นก1ตัวครับก็จะรวมยอดมาเลยครับว่าเรานั่งครั้งนี้ได้นกกี่ตัวครับแต่โปรแกรมนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการนั่งสมาธิครับก็จะยึดไปที่การวัดคลื่นสมองเป็นหลักครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะแบบว่า ทำโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการเหมือนแบบฝึกลมหายใจครับแล้วก็จะมีเสียงกอแบบตึงตึงตึงตามจังหวะเสียงเรานะครับคือเราเนี่ยต้องมีการหายใจให้ช้าลงโปรแกรมการหายใจนะครับก็จะเป็นการที่ให้เราทำแบบหายใจเข้า4หายใจออก6ครับไปเรื่อยๆก็จะเป็นการควบคุมลมหายใจครับซึ่งตัว Muse เนี่ยก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งครับ Go to Sleep เนาะในส่วนของ Go to Sleep ครับจะมี2ส่วนครับส่วนแรกคือส่วนที่หนุ่มสาว2คนครับสามารถเล่าเหมือนแบบเป็นเสมือนนิทานก่อนนอนให้ฟังครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษซึ่งไมค์ก็ฟังไม่ค่อยออกอาจจะนอนแบบหลับไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับคือส่วนที่เป็นเหมือนเสียงบรรยากาศครับเส้นเสียงบรรยากาศทะเลเสียงบรรยากาศลมต่างๆนะครับก็ฟังไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเปิดก่อนนอนแล้วก็ใส่ตัว Muse ก่อนนอนไปด้วยเนี่ยตัว Muse ก็จะเป็นตัวที่วัดคลื่นสมองครับว่าเราเนี่ยนอนมีคุณภาพเป็นไงบ้างเนาะแต่ใครที่แบบนอนหลับยากนะครับเราก็รู้สึกว่าไม่อยากซื้อตัว Muse ตัวนี้มาใช้เลยมันก็จะทำคลิปคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่รวบรวมเสียงเพลงที่ฟังก่อนนอนยาวๆนะครับ8ชั่วโมงเลยนะครับก็สามารถกดดูได้เลยใต้ลิงก์นี้นะครับก็คือเปิดฟังปุ๊บ นอนไปเลยหลับลึกแน่นอนลองฟังได้เลยนะครับซึ่ง Muse ตัวนี้นะครับก็ไม้สั่งซื้อมาตรงจาก www.shootmuse.com ครับจากแคนาดาเลยก็ในราคา 309 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 10,000 กว่าบาทไทยนะครับ ไม่รวมค่าชิปปิ้งนะ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัว gadget ตัวหนึ่งที่ไมค์ชอบมากๆเลยครับ เพราะว่าใช้ก่อนนอนทุกวันเลยนะครับทำให้ไมค์เนี่ยนั่งสมาธิได้เพลิดเพลินแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นครับ แต่ใครนะครับที่ไม่อยากพลาด gadget ตัวต่อไปนะครับก็อย่าลืมกด SUBSCRIBE แล้วก็สั่นกระดิ่งรอได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่มีอะไรอยากจะปรึกษาใน 9 หมวด กินดื่มดูเล่นเที่ยว ทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลย แล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ ใส่ตัว muse ก่อนนอนนั่งสมาธิ ทาหน้าผาก บ๊ายบาย